Top สิบ บรรจุภัณฑ์เครื่องสำอางและสกินแคร์ที่ทุกแบรนด์ต้องมี บรรจุภัณฑ์มีบทบาทสำคัญในหลากหลายขั้นตอนของกระบวนการผลิตและการจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ ไม่เพียงแค่เป็นตัวบรรจุปกป้องสินค้า แต่บรรจุภัณฑ์มีผลต่อการตลาด การสื่อสารแบรนด์ และประสบการณ์ของผู้บริโภค นี่คือเหตุผลว่าทำไมบรรจุภัณฑ์ถึงมีความสำคัญ เรามาดูกันว่าบรรจุภัณฑ์แต่ละประเภทควรใช้งานรูปแบบไหน แต่แบบไหนเหมาะกับแบรนด์ของคุณล่ะ และวันนี้ทางร้านของเรามีมาแนะนำทั้งหมด สิบ รูปแบบค่ะ ไปดูกันเลยนะคะ หนึ่ง ขวดปั๊ม เป็นหนึ่งในบรรจุภัณฑ์ที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในวงการนี้ มีการออกแบบที่สวยงาม และสะดวกสบายในการใช้งาน ความทนทานและคุณภาพที่ดีทำให้ขวดเป็นตัวบ่งชี้ร้านค้า ที่ร้านค้าขายสินค้า และเครื่องสำอางไม่ควรพลาดค่ะ สอง กระปุกครีม เป็นอีกหนึ่งรายการที่มีความต้องการสูง โดยเฉพาะในหมวดหมู่ของเซรั่มและครีมบำรุงผิว การออกแบบที่สวยงามและขนาดที่สะดวกต่อการพกพา เป็นที่นิยมอย่างมากของกลุ่มผู้บริโภคค่ะ สาม หลอดครีม เป็นสิ่งที่ผู้บริโภคต้องการเสมอ การบรรจุครีมในหลอดทำให้สะดวกต่อการใช้งาน สามารถควบคุมปริมาณที่ใช้ได้ง่าย การเลือกใช้วัสดุที่ดีทำให้ป้องกันความชื้น และคงรักษาคุณภาพของผลิตภัณฑ์ไว้ได้ค่ะ สี่ หลอดกันแดด เป็นสิ่งที่ได้รับความนิยมอย่างมากในปัจจุบัน ซึ่งหลอดกันแดดจะมีความแตกต่างจากหลอดครีมคือ มีขนาดที่หนากว่า จำนวนชั้นมากกว่า เพื่อป้องกันหลอดชำรุด จากส่วนผสมที่ใช้ป้องกันจากรังสี ยู วี ค่ะ ห้า ขวดแก้วเซรั่ม เป็นที่นิยมใช้ในวงการสกินแคร์ เนื่องจากมีขนาดที่หลากหลาย รักษาคุณภาพของผลิตภัณฑ์ได้ดี และมีดีไซน์ที่สวยงาม เป็นไอเทมที่สาวๆขาดไม่ได้ค่ะ เป็นที่นิยมใช้อย่างแพร่หลายในปัจจุบันด้วยนะคะ หก ขวดลิปจิ้มจุ่ม เป็นไอเทมที่ขาดไม่ได้สำหรับสาวๆในการแต่งหน้าอย่างเราๆ เนื่องจากลิปมีมากมายหลายหลากหลายสี จึงทำให้ผู้บริโภคมีความสนใจในการสรรหาสีที่ต้องการให้ตรงตามสไตล์ และเทรนด์ในช่วงเวลานั้นๆค่ะ เจ็ด ขวดสเปรย์ บรรจุภัณฑ์ที่มีอุปกรณ์สเปรย์หรือหัวฉีดที่ใช้ในการกระจาย หรือพ่นเนื้อผลิตภัณฑ์ออกมาจากขวด การทำงานของขวดสเปรย์นั้น จะใช้แรงดันของขวดภายใน เพื่อดูดของเหลวที่อยู่ในขวดออกมาทางท่อสเปรย์ และขวดสเปรย์ที่ยังสามารถนำมาใช้ได้ทั้งกับผลิตภัณฑ์ชนิดน้ำที่หลากหลายค่ะ แปด ขวดที่ใส่ฝาฟิป ช่วยรักษาคุณภาพไม่ให้มลพิษหรืออากาศเข้าไปในขวด ทำให้สินค้ามีความคงทนและคุณภาพมากขึ้นค่ะ เก้า กระปุกอลูมิเนียม มีดีไซน์ที่ทันสมัยและน่าสนใจ ทำให้สินค้าหรูหรา มีความทนทาน ซึ่งส่วนใหญ่จะใช้กับผลิตภัณฑ์ที่มีอายุยาว สิบ แท่งลิป เป็นที่นิยมในการแต่งหน้าทุกรูปแบบ มีความหลากหลายในสีสันและลวดลาย ช่วยเสริมสร้างลุคที่สวยงามและเป็นที่นิยมในการใช้งานค่ะ และสุดท้ายการเลือกใช้สินค้าที่มีคุณภาพและทันสมัย เป็นจุดสำคัญที่ทำให้ร้านขายผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง ขายดีและได้รับความนิยมจากลูกค้าอย่างมากขึ้น อย่างไรก็ตาม ควรมีการวิเคราะห์ความต้องการตลาดอย่างต่อเนื่อง เพื่อปรับปรุงและพัฒนาสินค้า เพื่อให้ตอบสนองกับความต้องการของลูกค้าได้อย่างมีคุณภาพและตรงจุดค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ หวังว่าพวกเราจะได้แบ่งปันความรู้ข้อมูลที่มีประโยชน์กันอีกนะคะ ถ้าถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะคะ